ลุงพันก็นะครับ พร้อมแล้วนะครับเราพร้อมแล้วครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่อง adisorn แฟมิลี่นะคะ
มาดูนะครับ ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อัปเดตล่าสุดตอนนี้นะคะ หลังจากที่พักทานข้าวกันนะคะก็เป็นข้าวเช้านะคะ แต่ว่าทานในช่วง สายๆ
เอาไว้ข้อหัวเพื่อนครับ
หลังจากที่ ยืดแข้งยืดขายืดเหยียดนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ พลสเตย์ ตอนนี้คือ พร้อมที่จะเดินทางต่อแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 นะคะ ที่ลุงพลนะคะ และคณะเดินแสวงบุญนะคะ เพื่อที่จะ ไปวัด พระธาตุพนมวรวิหารจังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะทุกคน
เราจะลุยเที่ยวนี้ครับ
พี่นาที
ลูกผู้ชายพันดีไม้ตะพดฮีโร่ฮีโร่ใจบริมา
แล้วไม่ปล่อยเลยทีนี้ ใครจะลงเดินแทนลุงแล้ว
วันนี้ทีมกกอกก็ตามมาสมทบนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ลุงพันธุ์ก็พร้อมแล้วนะคะ มัดเอวแล้วนะคะ วันนี้ ว้าวกับรองเท้าคู่ใหม่ ใส่สบายไหมคะ ใครแน่ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมกับธงเหลือง พร้อมที่จะเดินทางกันแล้ว นี่ก็เป็นพักรอบที่ 1 นะคะทุกคน
อาเช อาเช
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมนะฮะพร้อมก้าว
Black แปลว่าหลังนะ black แปลว่าหลัง black black
ไม่ใช่ Black Label
Black Label เราก็ถือกับข้าวแห้งอะเนาะ
ธงมาธงมาธงมา ธงมา
โอเคนะครับ
วันนี้ดีครับ เราได้ข่าวล่าสุดนะครับว่ามีหมาตัวหนึ่งครับ มาเฝ้าสังเกตการณ์นะครับ เราจะเอานี่ตีหัวหมาครับ
มาธงมา
มอบต่อครับ โอ้
เอาหัวมา
อันนี้เหรอ
อันนั้นไม่ใช่ครับ อันนั้นหมูครับ
ไม่อันนี้หมู อันนี้หมูครับหมูครับ
ลุกพ่อ
นี่หมาหมูครับ
ไม่เคาะหัวหมา
เอาอันนี้ก็จะเคาะน้ำเขาอยู่บ่นี่ก็ได้ โอเคไหมพ่อกดที่พวกหน่อย
โอเค
โอ้มีเสียงแล้วมีเสียงแล้ว
ลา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 
มานาทีเยี่ยม
ลา
เรา
ของนะครับ
นี่ถือได้ว่าทานทั้งข้าวเช้าและข้าวเที่ยงไปในตัวนะคะ
บางทีมันต้อง
นี่คือ
แทนด้วยนะคะ FC เนี่ย
สายจริง
จุดพักนะคะรอบที่1นะคะในช่วง
ขอ mini heart หน่อย
วันนี้นะคะ
mini heart mini heart mini heart ไป
ไปครับผม
อ้าวลุงจิ้มจะไปด้วยเหรอ
รองเท้าแตะตามเคยนะคะ วันแรกลุงจะเดินเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ แล้วก็2วันหลังก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะ
วันนี้ก็ ออกเดินค่ะอ้าวนุกกี้โอ้โหมาแต่เมื่อไหร่นี่
ก็มาดิครับ
โอ้เมื่อวานได้ข่าวไว้ทีเดียว
มากับพี่แอนนะคะ มา เป็นไงบ้างพี่แอนเท้าดีขึ้นหรือยัง
อ๋อ คือเกาคือเกา
คือเกา
ใจเต็มร้อย
ใจเต็มร้อยเกินไหม
จิบจิบเกิน
เกิน จิบจิบ
จิบจิบ
คุณย่าสวัสดีค่ะ
ยังไหวยังไหวดีจ้า
วันนี้คุณย่าจะเดินไปกับพวกเรา
เดินไปกับ
จนถึงจุดที่3
จ้า
<laughs> แซวเล่นนะคะ ก็เอาตามที่เราไหวเนาะ พ่อฟื้นสู้ไหมคะ คนนี้คือ the best สุดยอดมากนะคะพ่อฟื้นคือที่สุดของที่สุดนะคะ เป็นไงบ้าง
โอ้ มาด้วย
แล้วนะคะ
อ้าวพ่อ ดูพ่อฟื้นเดิน
ถ้าเกิดเราได้เดินแล้วเราจะหยุดไม่ได้
ก็
พ่อเต็มร้อยให้เท่าไหร่ เต็มร้อยให้เท่าไหร่
เปลี่ยนผลัด
เต็มร้อยยังให้ร้อยอยู่นะครับอีพ่อฟื้น
เปลี่ยนผลัดให้พี่ดิสอนนะคะ คือ เข้าห้องน้ำนะคะ
ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล
ช่วง <laughs> วันนี้ adisorn ยังไม่ได้ขับถ่ายนะคะ ก็เลย
วันแรกเรา
ไป ด้านหน้านะคะรออยู่ด้านหน้านะคะเข้าปั๊ม
ก็ใกล้ถึงเป้าหมาย
ตอนนี้นะคะอัปเดตล่าสุดนะคะลุงพลก็เริ่มแล้วนะคะ หลังจากที่พักเนาะ หลังจากที่พักกันนะคะในช่วงแรกนะคะ วันนี้คือข้าวเช้าข้าวเที่ยงนี่คือ ช่วยกันเลยนะคะ
เราเดินทั้งหมดก็60 หลักได้นะทุกคน วันนี้นะครับ ทางหลวงมีการทำเส้นเดินใหม่ปั๊บ ก็ยังไหวอยู่ วันนี้ก็ ลงเท้าแตะ
เพราะว่าใส่ถุงเท้าสองชั้นนะ มีตีนทุกคน เรียบร้อยนะครับ
เราก็จะมีการประเมินกันนะคะในแต่ละช่วงนะคะ อาจจะเป็น ในระยะ ทุกๆ 5 กิโลนะคะ ก็จะดูว่า ไหวกันหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะใช้สเปรย์นะคะในการพ่นเนาะหรือว่านวดนะคะ แล้วก็จะมีจุดบริการน้ำนะคะ จากพ่อ
เอ้าไทยบ้านนอกเหรอ
เปานะคะ จาก แม่ออฟนะคะ ก็จะมีน้ำมีเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีฝ่ายเสบียงที่ standby นะคะ ตลอดทุกเส้นทางเนาะรวมถึง รถของพี่ชิดนะคะที่ ขนสัมภาระนะคะ ส่วนรถขบวนก็พี่ชัยแล้วก็พี่นาทีนะคะที่ อยู่ด้านหน้าแล้วก็ปิดท้ายนะคะเพื่ออำนวยความสะดวก
จะโดด แต่โดดไม่ได้นะ
ในเส้นทางนะคะในการเดินแสวงบุญนะคะของลุงพลและคณะค่ะ ว้าวนี่คืออะไร จ้าไปแล้วไปแล้ว
มาเดินทางก็เหนื่อยนะครับก็
เดินกันต่อวันนี้คือเพิ่มเติมคือมีไม้เท้าวิเศษนะคะที่ คุณย่าชินะคะ
เรายังต้องเดินหน้าต่อนะครับ
นำมาให้กับลุงพล
กำหนดนะครับ4 วันถึงนะครับทุกคน วันนี้ก็วันที่3นะครับ ถ้าเดินจริงๆวันนี้ก็ถึงนะทุกท่าน
ยังไงนะคะอ้อ
ฮะ
ถ้าเดิน
ถ้าเกิดเราเดินจริงๆวันนี้ก็ถึง
แค่จะถึงกี่โมง
ใช่ โดยประมาณก็น่าจะ กี่ชั่วโมงล่ะ หมดแรงหมดแล้ว
เติบหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ทุ่ม
ใช่ครับ
ถ้าจริงๆถ้าเดินจริงๆก็ถึงนะคะ
วันนี้ถึงแน่นอนครับ
แต่ว่าคือคงสะบักสะบอมกันน่าดู
ใช่แต่ว่าเป้าหมายเราคือ4
นะคะ
วัน
ใช่
จุดหมายปลายทางนะครับ
จุดหมายปลายทางของเราคือประมาณ
นี่ก็เดิน
4 วัน
ครับทุกคนเดินไปพักไป
วันนี้วันที่3ค่ะวันที่ 3ทุกคน
นะครับ การเดินทางนะครับ ชิวๆนะครับวันนี้
อีพ่อ confirm แน่เฮาเกิน100หลักกิโลแล้วเนาะ
ยาวๆไปเลยนะครับ เมื่อกี้สักครู่นะครับ
เกินแล้ว
ก็พักไปเป็นชั่วโมงกว่าๆเลยนะทุกคนนอนพักผ่อน
หลักร้อยแล้วตอนนี้
นะ
นะคะ
ตอนนี้จุดหมายปลายทางเรานะครับเหลืออีกประมาณ ไม่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ FC ลุงพลสู้ๆนี่
เราจะไปด้วยกัน
ไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หลับแล้วหลับแล้ว